พาเพื่อนๆ มาเดินชมบรรยากาศใกล้ค่ำเพื่อนๆ จ๋า ตะวันกำลังจะตกดิน ยายกบได้ยินเสียงเขาสูบน้ำ จะเดินไปดูว่าเขาสูบน้ำอยู่ตรงไหน เขาทำอะไร พาเพื่อนๆ เดินไปดู ชมบรรยากาศเพื่อนๆ นะ ตะวันกำลังตกดินสวยเนาะเพื่อนๆ สวย บรรยากาศตอนค่ำนะนี่เพื่อนๆ ตอนค่ำ แต่ยายกบได้ยินเสียงสูบน้ำอีกอยู่ทางหนึ่งเพื่อนๆ เพิ่นสูบน้ำอยู่อีกทางหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันเพื่อนๆ จ๋าว่าเพิ่นสูบน้ำทำอะไรกัน ไปจ้า <laughs> พาเดินบรรยากาศรอบค่ำเพื่อนๆ หลังจากที่ยายกบบ่ได้ออกมาถ่ายทำคลิป 2-3 วันละ ไปดูกันเพื่อนๆ จ๋า เห็นบ่ ตะวัน ตะวันตกดิน สวยๆ กับบรรยากาศ เดินแบบนี่พี่น้อง ทำไมยายกบบอกว่า <laughs> เวลานี่ เวลาฝนตกออกยากพี่น้อง อยู่ทางหน้าแล้งก็ฝุ่น ฝุ่น ขับรถก็ฝุ่นปลิวว่อนเลยแหละเพื่อนๆ จ๋า อ๋อ เพิ่นสูบน้ำใส่สระพี่น้อง เพิ่นสูบน้ำจากคลองเอาไปใส่สระ เดี๋ยวไปดูกัน ว่าเพิ่นสูบใส่สระทำอะไรเพื่อนๆ จ๋า ว่าจะถ่าย ยืนถ่ายตรงนี้ ยืนถ่ายตรงนี้ก็ได้เพื่อนๆ เดี๋ยวยายกบถ่ายให้เพื่อนๆ ดู ว่าเพิ่นสูบน้ำใส่สระ นี่ บ่ต้องเดินไปถึงเครื่องสูบน้ำ เดินเลาะมา เพิ่นสูบใส่สระเพิ่นแหละ แต่ว่ามันต้องเดินข้ามไป นู่นเครื่องคูโบต้า เพื่อนๆ เห็นบ่ เพิ่นตั้งเครื่องคูโบต้า นู่นสูบน้ำ เสียงสูบน้ำ คูโบต้า สูบใส่สระไว้เพื่อนๆ เพิ่นสูบใส่สระไว้ นี่เป็นคลองที่ยายกบเคยมาถ่ายให้เพื่อนๆ ดู เวลาน้ำมันล้น มันจะไหลออกไปตาน้ำมันนะ ตรงนั้นเพื่อนๆ นะ ตรงตาน้ำที่ยายกบเคยมานั่งถ่ายรูปแต่ก่อนช่วงหน้าฝน ช่วงหน้าฝนนะเพื่อนๆ นี่ใครเห็นเครื่องสูบน้ำคูโบต้าสมัยก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นั่นๆๆ เครื่องคูโบต้าเด้อ เพิ่นสูบน้ำอยู่ ยายกบถ่าย ขี้คร้านเดินอ้อมพี่น้อง ขี้คร้านเดินอ้อมไปทางนู้น ถ่ายให้เพื่อนๆ ดู อ๋อ มาเห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นแล้วว่าเพิ่นทำอะไรเนาะเพื่อนๆ เนาะ ในบรรยากาศตอนค่ำ เรียลไทม์ ปีนขึ้นขอบ <laughs> ฝั่งนี้เป็นคลอง ฝั่งนี้เป็นสระน้ำ กลับบ้านกัน เห็นแล้วพี่น้องจ๋า เห็นแล้วว่าเพิ่นทำอะไร ไปกันเข้าบ้านเรา